โมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเซนต์เอนเตอร์เทนเมนต์เสนอ นักคิดตะลุยอาเซียน ASEAN Together
สวัสดีครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการนักคิดตะลุยอาเซียน
อาเซียน
ASEAN Together ครับวันนี้เนี่ยทราบมาว่าทั้งสองทีมเองเนี่ยก็มีนักเรียน
ค่ะ
ครับโรงเรียนต่างๆที่ต้องบอกว่าพกพาความสามารถมาเต็มเพียบเลย
แน่นอนครับ
ผู้เข้าแข่งขันในวันนี้ ทีมสีน้ำเงินจากโรงเรียนอุดมวิทยา และทีมสีแดงจากโรงเรียนบ้านคลองพระพิมลกติกาการแข่งขันนักคิดตะลุยอาเซียน ทางรายการจะมีคำถามเกี่ยวกับชาติในกลุ่มสมาชิกอาเซียนทั้ง 10 ประเทศ โดยแต่ละคำถามจะมีตัวเลือก A B C จากดารานักคิดทั้ง 3 ท่าน ผู้เข้าแข่งขันสามารถเลือกคำตอบได้ตามต้องการ เมื่อเล่นครบทั้ง 4 คำถาม ทีมใดมีคะแนนจากการเลือกข้อที่ถูกต้องมากที่สุด ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะ รับทุนการศึกษาพร้อมเกียรติบัตรไปทันที
นอกจากทั้งสองทีมที่จะมาสนุกกับเรากันแล้วต้องบอกว่าศิลปินที่เราเชิญมาเป็นดารานักคิดนี่ไม่อยากจะเล่านะว่าเป็นบอยแบนด์นะ
อ๋อ เป็นบอยแบนด์
เดี๋ยวรายการเราสุดยอดขนาดเชิญบอยแบนด์ที่แบบว่าโด่งดังที่พูดถึงทุกคนก็ต้องรู้จักด้วยเหรอคะ
ตั้งแต่ลูกเด็กเล็กแดงจนถึงผู้เฒ่าผู้แก่รู้จักหมดอยากเจออย่างครับน้องๆครับ ถ้าอยากเจอแล้วครับปรบมือต้อนรับบอยแบนด์ทั้ง3คนครับ
ช่วงหน้าเตรียมพบกับบอยแบนด์สุดฮอตขวัญใจแม่ยก มาลุ้นกันครับว่าพวกเขาเป็นใคร เรียนรู้กันต่อกับประวัติศาสตร์ของทุ่งสังหารอันเลื่องชื่อที่ประเทศกัมพูชา ควันหลงจากเทศกาลกินผักที่จังหวัดภูเก็ต กับความลับที่ยังคงซ่อนอยู่ พาบุกประเทศฟิลิปปินส์เรียนรู้สถาปัตยกรรม และชวนไปฝึกพูดฝึกเขียนภาษามาลายูที่ประเทศมาเลเซีย ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ เมื่อความคิดสุดล้ำของคนไทยยังไปไม่ถึงฝั่งฝัน และสิ่งประดิษฐ์สุดสร้างสรรค์ยังไม่เคยเปิดเผยสู่สายตาชาวโลก นี่คือเวทีที่เปิดโอกาสให้เหล่านักคิด ได้พิชิตความฝัน เพื่อพิสูจน์ฝีมือสุดล้ำของคนไทย ใครรู้ตัวว่าเป็นนักคิด และมีของประดิษฐ์ที่คิดเองได้และอยากโชว์ ส่งไอเดียของคุณมาที่นี่ ถ้าของของคุณเจ๋งพอ ก็มีสิทธิ์ได้รับทุนวิจัย และจดสิทธิบัตรให้ผลงานสุดล้ำของตัวคุณเอง รีบส่งกันเข้ามา แล้วพิสูจน์ว่าคุณก็เป็นคนที่คิดล้ำทำได้